อัครเทวทูตมิคาเอล หรืออัครเทวทูตไมเคิล วิญญาณที่รักของฉัน ฉัน อัครเทวทูตไมเคิล มาในวันนี้ผ่านช่องทางนี้พร้อมข้อความที่ยกระดับจิตใจ เกี่ยวกับการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระองค์ ขณะนี้โลกแม่ธรณีถูกรายล้อมไปด้วยแสงรักษาสีม่วง ฉันกำลังช่วยชำระล้างสภาพแวดล้อมจากความชั่วร้ายที่ยังคงพยายามทำลายการดำรงอยู่ของคุณ ด้วยกลอุบายเก่าๆของพวกเขา สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างได้ส่งวิญญาณที่ถูกครอบงำเข้าสู่จิตสำนึกสากล มากขึ้นเรื่อยๆ การปรากฏตัวของคุณที่นี่กำลังจะสิ้นสุดลง ผู้ที่พร้อมจะยอมรับชะตากรรมในโลกหลายมิติได้ออกจากมิติที่3แล้ว การดำรงอยู่ผิวเผินนี้จำเป็นต้องหายไปเพื่อที่จะถูกแทนที่ด้วยโลกใหม่ ความโศกเศร้า ความทุกข์ยาก และความชั่วร้ายกำลังจะสิ้นสุดลง มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเจ็บปวดสำหรับหลายๆคน คุณต้องจำไว้ว่าไม่มีอะไรคงอยู่เหมือนเดิมในจักรวาล มันเป็นการเคลื่อนตัวของพลังงานอยู่เสมอ พลังงานเก่าจะถูกแทนที่ด้วยพลังงานใหม่ พลังศักดิ์สิทธิ์เดียวกันถูกส่งไปเพื่อหยุดยั้งสิ่งกีดขวางที่สร้างโดยสสารมืด ฉันถูกขอให้ช่วยรักษามนุษยชาติจากอิทธิพลของความชั่วร้าย การตื่นรู้กำลังมาถึงมนุษยชาติ คุณสามารถปลดปล่อยตัวเองได้ด้วยการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จิตวิญญาณหรือตัวตนที่สูงของคุณกำลังนำทางและช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากก่อนที่คุณจะก้าวไปสู่มิติที่5 พี่น้องกาแล็กติกของคุณพร้อมที่จะโอบกอดคุณบนโลกใบใหม่ พวกเราหลายคนกำลังช่วยเหลือคุณในการเปลี่ยนแปลงทุกวันให้คุณเปิดใจตัวเองเพื่อมองผ่านม่านพรางแห่งการหลอกลวง ภาพมายาและการโกหก แล้วคุณจะประหลาดใจและประหลาดใจที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่แสดงให้เห็นในความเป็นจริงของคุณ สะท้อนถึงความว่างเปล่า มนุษยชาติถูกความมืดล้างสมองไปตลอดกาล แม้แต่คนดังและสิ่งรบกวนสมาธิอื่นๆก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากการค้นหาแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณ เมื่อจิตสำนึกโดยรวมถึงระดับที่ต้องการเมื่อไม่นานมานี้ และเหล่ามืดหรือ เอนทิตี้แห่งความมืดตกอยู่ในความสิ้นหวังขณะที่พวกเขาสูญเสียการควบคุมมนุษย์โลก คุณเกือบจะถึงจุดหมายสู่สวรรค์แล้ว อย่ามองย้อนกลับไปในอดีตหรืออนาคต จงอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ขอขอบคุณ เอกอัครราชทูต กองกำลังแสงกาแล็กติก